วันนี้นะคะ ร้าน JingjaiJj เนาะเราจะมารีวิวนะคะ product เนาะอีกตัวหนึ่งนะคะที่แอดมินใช้เองรู้สึกดีดีค่ะ ก็คือว่าก่อนหน้านี้นี่แอดมินมีปัญหาเรื่องสิวเนาะทีนี้หลังจากสิวหายเสร็จก็จะมีปัญหาเรื่องรอยแผลเป็นเนาะจากสิวรอยดำต่างๆเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ย อ๋อที่ร้านก็ขายตัวนี้เนาะก็รู้สึกว่า ตัวนี้เนี่ยเราควรจะลองมาใช้ดู คือใช้แล้ว work นะคะ ตัวนี้ก็คือ vin 21 post acne cream เห็นนะคะ ตัวนี้ 15 ml นะคะ ก็เขาก็บอกว่าตัวนี้ของเขาจะช่วยเกี่ยวกับพวกรอยดำนะคะ หรือรอยจุดด่างดำต่างๆ รอยดำจากสิวหรือจุดด่างดำต่างๆนะคะเนาะ บริเวณเนี่ยเห็นนะคะ บริเวณตรงที่เกิดสิวนะคะเนาะ เนี่ยของเขาก็จะบอกเลยค่ะเนี่ยเป็นสูตรพิเศษนะคะเนี่ยช่วยบำรุงผิวโดยเฉพาะนะคะลดรอยดำต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ ของเขาเนื้อค่อนข้างบางเบาดูดซึมได้ดี อันนี้คือเขาเคลมว่าอย่างนั้นนะคะ ทีนี้นี่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะนี่แอนแอนแอน นี่เลยค่ะ เรามาดูเว็บเขาเลยค่ะ ลักษณะของเขาเขาจะมาเป็นกล่องนี้นะคะ คือ post acne cream นะคะ แล้วก็มีหลอดสีขาวนะคะอย่างที่เราให้ดู เขาบอกว่าของเขาเนี่ยก็คือจะมีวิตามินซีรูปแบบใหม่นะคะ AA2G นะคะ หรือ Ascorbic Acid to Glucoside นะคะ มีความเสถียรสูงเนาะ ก็คือจะช่วยเกี่ยวกับให้รอยดำ ของสิวจางลงนะคะ ปกติวิตามินซีนี่จะไม่ค่อยเสถียรเนาะ โดนอะไรเนี่ยอะไรหน่อยก็นะคะ ไม่เสถียรแล้ว อันนี้เขาบอกเป็นรูปแบบใหม่ของเขานะคะทำให้ วิตามินซีนี่เสถียรขึ้นคงตัวขึ้นนะคะเนาะช่วยทำให้รอยดำหนักจากสิวดูจางลงผิวกระจ่างใสนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เขามี salicylic นะคะกับ Centella Extract นะคะ salicylic ก็อย่างที่ทราบค่ะ salicylic acid จะต้องมีในผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสิว แทบทุกตัวที่เป็นเวชสำอางนะคะ ไปดูได้เลยหลาย ๆ สูตรเขาจะมี salicylic นะ พวกนี้มันจะช่วยเกี่ยวกับผลัดเซลล์ผิวต่างๆนะคะ หรือว่า มีฤทธิ์ฆ่าเชื้ออ่อนๆนะคะ ย้ำก่อนอ่อนๆนะคะ ก็คือ มันอาจจะนะคะช่วยได้บ้าง แต่ถ้าเราเป็นเยอะๆแล้วเงี้ย อันนี้อาจจะต้องใช้พวก แต้มสิวฆ่าเชื้อไปเลยนะคะ ตัวนี้เนาะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ Centella Extract ก็คือใบบัวบกนะคะก็อย่างที่ทราบกันค่ะ ใบบัวบกก็ช่วยเกี่ยวกับพวกรอยแผลเป็นต่างๆนะคะ ให้ความชุ่มชื้นเนาะนะคะ วิตามิน E วิตามิน E ก็เป็นตัวให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับรอยแผลเป็น ถ้าสังเกตได้ว่าหลายๆ product ในท้องตลาดเองเนี่ย วิตามิน E ครีมเฉยๆเนี่ยเขาก็จะ มีคุณสมบัติในการช่วยรอยแผลเป็นอยู่แล้วนะคะนะ รอยแผลเป็นจะดูจางลงอยู่แล้วนะคะถ้าวิตามินอ e เพียวๆนะคะแต่สูตรนี้คือดีอย่างคือมีทั้งตัววิตามินซีนะคะมี salicylic ใบบัวบกวิตามินอ e นะคะ เนาะตัวนี้นะคะเนี่ยให้ดูก่อน นะตัวนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเนื้อครีมกันนะคะนะ เนี่ย ให้ลองเลยนะคะ คือใช้อ่ะดูซิใช้จนหลอดขนาดเนี้ย คือมันใช้ดีนะราคาไม่แพงด้วย100 กว่าบาทเองต่อหลอดนะคะแต่มันไม่ค่อยมีโฆษณามันไม่ค่อยมีรีวิวนะคะเนาะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราเองอ่ะใช้เองเรารู้สึกว่ารอยแผลเป็นเราเนี่ยรู้สึกรอยดำมันจางลงจริงนะ เราทำไมไม่มารีวิวตัวนี้ให้เขาอะไรเงี้ยทั้งที่มันดีจริงๆราคาไม่แพงด้วย กลุ่มผลิตภัณฑ์ของเขานะคะก็คือตัว vin 21เนี่ยเขาทำพวกเกี่ยวกับสิวฝ้า ครีมทาส้นเท้าอยู่แล้วแต่ในกลุ่มสิวของเขาเองเนี่ยของเขาจะมีพวกโฟมล้างหน้า1นะคะ มีแต้มสิว1มีพวก post acne cream เนี่ยค่ะตัวนี้ที่เรารีวิว1นะคะแล้วก็จะมีพวก anti acne lotion ซึ่ง anti acne lotion เนี่ยเขาเชื่อว่า จะใช้เกี่ยวกับหลังเป็นสิวป้องกันการกลับมาของสิวนะคะเนี่ย ดูชัดๆเลยเห็นนะคะของเขามี anti acne cream อันนี้ก็คือเกี่ยวกับแต้มสิว anti acne lotion เนี่ย ช่วยเกี่ยวกับพวก ป้องกันการกลับมาของสิวนะคะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู เห็นนะคะ เนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าคนที่มีปัญหาสิวลดการอุดตันนะคะเนี่ยก็คือ ลดความมันเนาะลดเกิดรอยดำนะคะนะตัวนี้นะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้นะคะแล้วก็มี acne cleanser ค่ะ เจลล้างหน้า มันโลชั่นของเขาเนี่ยเป็นไม่เชิงเจลค่ะเป็นโฟมเนี่ยใช้โฟมเนื้อมุกนะคะใช้เอง คือใช้เองแล้วรู้สึกว่าโอเคนะเกี่ยวกับสิวก็คือหน้ามันน้อยลงแล้วก็หน้าไม่แห้งมากนะคะ ตัวเนี้ยก็คือถ้าคนหน้ามันนะคะหน้ามันแล้วก็ ค่อนข้างมีปัญหาคือผิวผสมอะใช้ตัวนี้ดีนะ หน้ามันค่อนข้างจะไม่แห้งไปเลยเหมือนบางยี่ห้อนะคะ คือถ้าบางยี่ห้อนี่ลดหน้ามันแต่ว่าก็จะแห้งไปเลยแต่ตัวนี้คือลดหน้ามันและหน้าไม่แห้งมากนะคะก็ราคาไม่แพงค่ะ100 กว่าบาทเหมือนกันนะคะในท้องตลาดเนาะกลับมาตัวนี้ค่ะ post acne cream นะคะนี่ เดี๋ยวเราจะแกะครีมให้ดูกันนะคะนี่เห็นไหมใช้ดีมากเลยอ่ะใช้จนหมดเลยเห็นนะ เนี่ยเดี๋ยวจะไม่เชื่อ นะคะแป๊บหนึ่งนี่นะคะเนื้อครีมหลังจากที่แกะออกมาแล้วนะคะ เป็นเนื้อครีมเลยนะคะเนี่ย เราเอาให้ดูก่อนนะคะ เนี่ยเห็นนะ เนื้อเขาค่อนข้างเบานะคะ เราก็อยากให้เห็นเลยเนาะของจริงแล้วเราลองทาเองจริงเนี่ยเห็นนะคะ เนี่ยให้ดูกับแดดก็ได้ให้ดูกับไฟก็ได้เห็นนะคะมันเนื้อบางเบาซึมง่ายค่ะ โอ้ยทาหน้าสบายมากเลยค่ะคนหน้ามันใช้ได้สบายเลย นะคะตัวนี้คือเนื้อมันบางเบามากไม่มันมากนะคะเนาะผิวผสมผิวมันใช้ได้ค่ะ หน้าแห้งก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าหวังว่าจะใช้แบบหน้าแห้งแล้วกะจะชุ่มชื้นขึ้นมันคงไม่ใช่ค่ะเนื้อนี้ได้แค่ระดับ กลางๆนะคะเหมาะกับคนที่ผิวมัน นะคะผิวมันผิวเป็นสิวง่ายนะคะผิวแห้งกลางๆผิวผสมงี้นะคะเห็นนะเนื้อมันบางเบามากเลยค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากกด Subscribe นะคะฝากคอมเมนต์ฝากรีวิวนะคะเนาะยังไงก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ